สวัสดีค่ะพบกับบ่วงรัก เล่ห์กามเทพตอนที่ 13 อดีตอันแสนเจ็บปวด เพชรน้ำหนึ่งทรุดลงนั่งอยู่ภายในลิฟต์ด้วยความเจ็บปวดทุกครั้งที่เธอมาหาตระการ เธอก็ต้องเจออารยาแม้ความเจ็บปวดในอดีตจะเริ่มจางหายแต่เธอก็ทนไม่ได้อยู่ดีที่รู้ว่าคนที่หักหลังเธอดันมาอยู่ใกล้ๆผู้ชายที่เธอคิดจะแต่งงานอย่างตระการ หลายปีที่ผ่านมาเธอพยายามลืมความเจ็บปวดที่อารยาและธนดลทำไว้กับเธอ หากย้อนกลับไปแล้วทุกอย่างก็คือความผิดของเธอ เพราะเธอทำให้เพื่อนโดนผู้ชายที่เธอหลงรักข่มขืน เสียงสะอื้นหลุดลอดผ่านออกมาจากปากเรียวบางอย่างเจ็บปวดเพชรน้ำหนึ่งยังจำคืนวันนั้นได้ติดตาเลยทีเดียวเพราะมันเป็นต้นเหตุให้เธอและอารยาต้องแตกหัก อย่าไปเลยนะเพชรฝนว่างานเลี้ยงคืนนี้มันทะแม่งทะแม่งนะฝนว่าเรากลับบ้านกันเถอะ อารยาทำสีหน้าไม่สบายใจ เมื่อมองไปภายในงาน ไม่เอาหน่าฝนเพชรว่ามันไม่มีอะไรหรอกอีกอย่างงานเลี้ยงคืนนี้ก็จัดขึ้นเพื่อคณะของพวกเรานะส่วนใหญ่คนที่มางานคืนนี้ก็เป็นเพื่อนกันทั้งนั้น แต่ฝนว่ามันแปลกๆนะเพชรดูสิผู้หญิงมาไม่กี่คนเองส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายทั้งนั้น ฝนหึงเพชรเหรอเพชรน้ำหนึ่งพูดโดยไม่ได้คิดอะไรเพราะตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าอารยานั่นแอบรักเธอจริงๆไม่ได้หึงนะเพชรแต่ฝนรู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดีกลัวว่าคืนนี้มันจะเกิดเรื่องนะเพชรพวกเรากลับบ้านเถอะ อารยาทำสีหน้าบึ้งกลบเกลื่อนสิ่งที่เพื่อนพูดทั้งที่ความจริงอยากจะบอกจะขาดว่าจริงๆแล้วเธอน่ะรักเพชรน้ำหนึ่งจริง ไม่ล่ะเพชรจะอยู่ฝนอย่าคิดมากไปสิ อ้าวโน่นพี่โดนนี่นา อารยาได้แต่กังวลสีหน้าสวยฉายแววไม่พอใจ เมื่อเห็นใบหน้าหล่อคมของรุ่นพี่ร่วมคณะ สายตาที่เธอเกลียดชัง ธนดลมักจะมองเธอด้วยสายตาแปลกๆเสมอ บางทีก็เดินเข้ามาทักพร้อมกับยื่นดอกไม้หรือแม้แต่ขนมมาให้ ทั้งที่ชายหนุ่มก็รู้ว่าเธอไม่ชอบผู้ชาย พี่ดลคะทางนี้ค่ะมาด้วยหรือคะ เพชรน้ำหนึ่งตะโกนเรียกรุ่นพี่ร่วมคณะอย่างดีใจ เพราะรุ่นพี่ผู้นี้คือคนที่เธอแอบหลงรักคอยเฝ้ามองอยู่ห่างๆอีกอย่างบิดามารดาของเธอและชายหนุ่มก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กทำให้เธอเจอธนดลบ่อยแต่ก็ยังไม่กล้าสารภาพรักอยู่ดี อาจเป็นเพราะธนดล ไม่เคยมองเธอในเชิงชู้สาวเลยเธอจึงได้แต่แอบมองอยู่ห่างๆโดยที่ไม่รู้เลยว่าคนที่ชายหนุ่มรัก กลับเป็นเพื่อนสาวหน้าหล่อของเธอ มาสิครับ ก็งานนี้คณะของพวกเราเป็นคนจัดขึ้นนี่นา แล้วน้องเพชรมานานแล้วหรือครับ ธนดลเอ่ยทักเพชรน้ำหนึ่ง แต่สายตากลับจับจ้องไปที่สาวน้อยที่เขาแอบหลงรักทันทีที่เห็น ถึงแม้บุคลิกของอารยาจะดูห้าวจนเกินหญิงไปเสียหน่อย แต่เขาก็รู้ดีว่าหล่อนไม่ได้เป็นทอมอย่างแน่นอน ไม่เจอกันนานเลยนะน้องฝน น้ำเสียงอบอุ่นถามขึ้น ก่อนจะก้มลงมามองสาวหล่อหน้าหวานอย่างสบายใจ รู้สึกมีความสุขไม่น้อยกับแผนการที่เขาวางไว้ อย่างไรเสียคืนนี้อารยาก็ต้องเป็นของเขา เพิ่งมานะคะพี่ดล เพชรกับฝนกำลังจะเข้าไปในงาน เพชรน้ำหนึ่งตอบแทนเพื่อน เพราะตอนนี้ใบหน้าหล่อจนเกินหญิง เงยหน้าขึ้นไปมองธนดลอย่างไม่พอใจ เธอไม่อยากให้งานนี้กร่อย เพราะทั้งสองเกิดทะเลาะกันเสียก่อน งั้นก็ไปสิ ไปครับน้องฝน ชายหนุ่มได้แต่อมยิ้มกับสีหน้าบึ้งตึง ไม่สบอารมณ์ของสาวหล่อ ก่อนจะหลีกทางให้เพชรน้ำหนึ่งเดินนำหน้าเขาไปก่อน เชิญครับสาวน้อย น้ำเสียงหยอกล้อส่งมาให้อีกหนึ่งสาว ที่ทำหน้าจะกินเขาอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ต้องอมยิ้ม หากหล่อนรู้ความในใจของเขา หล่อนจะทำหน้าแบบนี้อีกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันน้องฝน ว่าระหว่างพี่กับเราใครจะกินใคร ค่ะ อารยาพยักหน้าตอบอย่างหัวเสีย กับท่าทางกวนๆของรุ่นพี่ร่วมคณะ หากไม่ติดที่ว่าเธอเป็นรุ่นน้อง มีหวังธนดลได้ลงไปนอนกองอยู่กับพื้นแล้ว ในใจก็ได้แต่ภาวนาขอให้งานนี้ผ่านไปด้วยดี ก่อนที่เธอจะกระโดดชกหน้าผู้ชายปากร้ายคนนี้ งานเลี้ยงดำเนินไปจนเกือบตีสอง หากแต่ร่างบางกำลังเดินตามหาเพื่อนรักเสียให้วุ่น เพราะมันเกือบจะตีสองกว่าไปแล้ว เพชรน้ำหนึ่งได้แต่กังวล กลัวเหลือเกินว่าอารยาจะกลับบ้านไปก่อนเธอ และที่น่าเป็นห่วงคือเพื่อนเธอคนนี้ดื่มเหล้าเสียด้วย ตอนอยู่ในงานก็โดนพวกรุ่นพี่บังคับให้ดื่มไปตั้งหลายแก้ว คิดแล้วก็อดเป็นห่วงอารยาเหลือเกิน อ้าวเพชร ทำไมยังอยู่ที่นี่ล่ะ พี่เข้าใจว่าเพชรกลับบ้านไปแล้ว ชัดเจนเอ่ยถามรุ่นน้องสาวอย่างเป็นห่วง เพราะนี่ก็เกือบจะตีสองกว่าแล้ว ทำไมเพชรน้ำหนึ่งยังไม่ยอมกลับบ้าน เราจะให้เพชรกลับได้ยังไงคะ แล้วพี่ชัดเห็นไอ้ฝนบ้างไหม เพชรเดินตามหาไอ้ฝนเกือบ2 ชั่วโมงแล้ว ไม่รู้หายไปไหน เพชรน้ำหนึ่งเอ่ยถามชื่ออารยาออกมาอย่างเป็นห่วง แต่อีกหลายหนุ่มถึงกับหน้าซีดเงียบกันไปทันที เพราะไม่รู้จะโกหกรุ่นน้องคนนี้ว่ายังไงดี นึกโกรธเพื่อนรักเหมือนกันที่ทำอะไรไม่รู้จะคิด ดันคิดวางแผนบ้าๆนี้ขึ้นมา ป่านนี้ไม่รู้ว่าทั้งสองจะเป็นยังไงบ้าง ไอ้โดนบ้า มึงทำอะไรไม่รู้จะคิด รักน้องฝนแต่ก็ไม่กล้าสารภาพรัก รู้ทั้งรู้ว่าน้องฝนเป็นทอม แต่แกก็ดันไปหลงรักทอมเสียนี่ สำรายยังวางแผนปล้ำน้องฝนอีก งานนี้มีหวังพวกเขาโดนเต็มๆที่ช่วยกันวางแผน สบตาคมตรงหน้าแล้วก็ต้องเครียด สายตาที่จ้องมองพวกเขามีแต่ความหงุดหงิด คือ มีอะไรคะพี่ชัด บอกเพชรมาเดี๋ยวนี้ พวกพี่มีอะไรปิดบังเพชร ไอ้ฝนหายไปไหน แล้วนี่พี่โดนอีกคนหายไปไหน บอกเพชรมาเดี๋ยวนี้นะ คือว่าพี่ ชัดเจนถึงกับพูดไม่ออกไปเหมือนกัน คือฝนอยู่กับไอ้โดนบนห้องน่ะ ชายหนุ่มถึงกับถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกเมื่อได้พูดไป หมายความว่าไงพี่ชัด ทำไมไอ้ฝนถึงไปอยู่กับพี่โดนบนห้อง อย่าบอกนะว่าพวกพี่วางแผนให้พี่โดนทำอะไรไอ้ฝนน่ะ ไอ้โดนมันชอบน้องฝน ไม่จริง พวกพี่ทำแบบนี้กับเพชรได้ยังไง ทำไม เสียงกรีดร้องของเพชรน้ำหนึ่งทำเอาชัดเจนถึงกับผงะตกใจไปเหมือนกัน เพราะไม่คิดว่ารุ่นน้องสาวจะเป็นไปได้ถึงขนาดนี้ พวกพี่ทำแบบนี้กับเพชรได้ยังไง เพชรรักพี่โดนมาตั้งหลายปี แต่พวกพี่ดันวางแผนให้พี่โดนมีอะไรกับเพื่อนเพชร พวกพี่ก็รู้ใช่ไหมว่าไอ้ฝนมันเป็นทอม มันไม่ได้ชอบผู้ชาย เพชรน้ำหนึ่งถึงกับทรุดตัวลงนั่งอย่างเจ็บปวด เธอรับไม่ได้จริงๆ กับสิ่งที่ธนดลทำกับเธอและอารยา ป่านนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนเธอจะเป็นยังไงบ้าง หายไปแบบนี้ เพื่อนเธอคงไม่รอดมือธนดลแล้ว แถมอารยายังเมาขนาดนั้น เพชรน้ำหนึ่งได้แต่ร้องไห้อย่างทรมาน หากเธอเชื่อในสิ่งที่เพื่อนบอก เหตุการณ์ครั้งนี้คงไม่เกิดขึ้น เพชรน้ำหนึ่งได้แต่คิดอย่างเจ็บปวด เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ในคืนนั้น มันทำให้เธอและอารยาต้องเลิกคบกัน หากเธอยอมเชื่อในสิ่งที่เพื่อนบอก เหตุการณ์เลวร้ายก็คงจะไม่เกิดขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างเธอ ธนดล และอารยา คงไม่มีจุดจบที่เจ็บปวดแบบนี้ หลังจากวันนั้นเธอก็ตามราวีหาเรื่องธนดล จนเธอและชายหนุ่มต้องโดนไล่ออกจากมหาวิทยาลัย สุดท้ายเธอโดนบิดามารดาบังคับให้บินไปเรียนที่อเมริกาทันที ซึ่งธนดลไม่ต่างกับเธอ ดีหน่อยที่ชายหนุ่มถูกส่งไปเรียนอังกฤษ การที่เธอมาเจออารยาอีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายปี ในใจได้แต่กังวลเมื่อรู้ว่าอดีตเพื่อนคนนี้ ได้เข้ามาอยู่ใกล้คนที่เธอรักอีกแล้ว ถึงคราวนี้จะไม่ใช่ธนดลก็เถอะ หรือฉันกับแกจะต้องเป็นศัตรูกันไปตลอดชีวิตหรือไงอารยา แกคิดจะแก้แค้นฉันใช่ไหม แกจะแย่งคนที่ฉันรักอีกใช่ไหม เพชรน้ำหนึ่งกำมือแน่นด้วยความเกรี้ยวกราด เธอยอมเจ็บแค่ครั้งเดียวก็เกินพอ เธอจะไม่ยอมเสียตระการไปให้ใครอีก ไม่ว่าจะเป็นอารยา หรือแม้แต่ผู้หญิงที่อยู่กับตระการในตอนนี้ 2 อาทิตย์ต่อมา ร่างสูงใหญ่ก้าวเท้าเดินตรงเข้ามาภายในตัวตึกของโรงแรมไดมอนด์แลนด์เรสซิเดนซ์ เดินมาหยุดตรงหน้าประชาสัมพันธ์ของโรงแรมด้วยรอยยิ้ม สวัสดีค่ะไม่ทราบว่ามาพบใครคะ ประชาสัมพันธ์สาวเอ่ยทักทายด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานพร้อมกับยกมือไหว้อย่างสุภาพ สวัสดีครับผมมาขอพบคุณธนภัทรไดมอนด์เลส น้ำเสียงทุ้มบอกอย่างสุภาพก่อนจะส่งยิ้มสวยมาให้ประชาสัมพันธ์สาวหน้าตาจิ้มลิ้ม ไม่ทราบว่านัดเอาไว้หรือเปล่าคะ เปล่าครับ งั้นต้องขอโทษด้วยนะคะวันนี้ท่านประธานไม่ว่างค่ะ หากคุณมีธุระอะไรก็แจ้งไว้ได้นะคะหญิงสาวบอกด้วยน้ำเสียงหวานเหมือนเดิม สายตาคมสบตามองประชาสัมพันธ์สาวอย่างประเมินท่าที เห็นทีวันนี้เขาคงเข้าพบพี่ชายยากแสนแล้วหากไม่บอกชื่อไปว่าเขาคือใคร ผมต้องการพบคุณธนภัทรวันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ด้วยหวังว่าคุณคงเข้าใจนะครับ น้ำเสียงเข้มบอกจุดประสงค์ของตัวเองอย่างชัดเจน แต่วันนี้ท่านประธานไม่ว่างค่ะคุณต้องโทรมานัดทางเราถึงจะสามารถให้คุณเข้าพบได้ โอเค ผมเป็นน้องชายท่านประธานของคุณแล้วจะมาเป็นเจ้านายพวกคุณในวันพรุ่งนี้ ตอนนี้ผมสามารถเข้าพบท่านประธานของคุณได้หรือยัง แต่ ไม่มีแต่ตอนนี้พี่พอติดธุระหรือว่านั่งทำงานอยู่ในห้อง อ้อถ้ายังไม่เชื่อนี่บัตรประชาชนผม ชายหนุ่มหยิบบัตรประชาชนขึ้นมาวางลงบนเคาน์เตอร์ เห็นแล้วใช่ไหมว่าผมกับท่านประธานของคุณนามสกุลเดียวกัน แล้วก็ไม่ต้องโทรขึ้นไปรายงานเพราะผมมาเซอร์ไพรส์ท่านประธานของคุณ น้ำเสียงห้าวสั่งกำชับอีกครั้ง ไม่สนใจใบหน้าหวานที่ยืนก้มหน้าอย่างหวาดกลัว ชายหนุ่มเก็บบัตรประชาชนเข้ากระเป๋า แล้วก็เดินตรงไปยังลิฟต์ตัวในสุดที่ใช้สำหรับติดต่อท่านประธานใหญ่ของโรงแรมโดยเฉพาะ เสียงประตูห้องทำงานของท่านประธานใหญ่แห่งไดมอนด์เลสถูกเปิดออกตามด้วยร่างสูงใหญ่ในชุดกางเกงยีนเสื้อยืดเดินตรงเข้ามาอยู่ตรงหน้าโต๊ะทำงานตัวใหญ่ เจ้าของห้องถึงกับนั่งอึ้งจ้องมองร่างสูงตรงหน้าอย่างแปลกใจก่อนจะเปิดยิ้มกว้างอย่างดีใจ ชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจไม่น้อยที่เห็นน้องชายมายืนอยู่ตรงหน้า เกือบ6 ปีแล้วสินะที่น้องชายถูกส่งไปเรียนอังกฤษพอจบออกมาก็ทำงานอยู่ที่โรงแรมไดมอนด์พาราไดซ์เรสซิเดนซ์สาขาใหญ่อยู่กับบิดาที่อังกฤษ จะมาทำไมไม่โทรบอกล่ะนายดล ผมกลับมาเซอร์ไพรส์พี่นะครับเราก็มาแก้ไขอดีตกับใครบางคนด้วย ธนดลส่งยิ้มให้กับพี่ชายก่อนนึกไปถึงใครบางคนที่เขาเคยทำผิดพลาดไว้ในอดีตไม่รู้ว่าป่านนี้เธอคนนั้นจะยอมให้อภัยในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดในอดีตไปหรือเปล่า ใครกันที่ทำให้ลูกชายคนเล็กของไดมอนด์เลดถึงกับต้องบินกลับมาเมืองไทย สงสัยคงเป็นคนสำคัญมากสินะ ธนภัทรเอ่ยด้วยน้ำเสียงหยอกล้อ ใช่ว่าเขาจะไม่รู้ว่าน้องชายเคยทำผิดพลาดอะไรเอาไว้ หากไม่เกิดเรื่องเมื่อ 5-6 ปีก่อน ธนดลก็คงไม่ต้องโดนไล่ออกแล้วถูกส่งไปเรียนที่อังกฤษหรอก อารยา เด็กสาวหน้าตาน่ารักตัดผมสั้นท่าทางห้าวๆเกินผู้หญิงคนนั้น คือความผิดพลาดของน้องชายเขา และก็5 ปีแล้วสินะ ที่เขาพยายามติดตามเฝ้าดูแลหญิงสาวอยู่ห่างๆโดยที่ไม่กล้าเข้าไปพูดคุยหรือยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ ครั้งล่าสุดที่เขาไปหาหญิงสาวก็เมื่อ2 ปีที่แล้วตอนที่หลานสาวตัวน้อยของเขาไม่สบาย ใบหน้าที่เคยดูหล่อจนเกินหญิงของหล่อนกลายเป็นสาวสวยตาคมแต่นิสัยยังร้ายกาจเหมือนเดิม หล่อนตบเขาซะหน้าชาเพียงเพราะจะเข้าไปอุ้มหลานสาว และก็ยืนกรานที่จะเลี้ยงดูลูกสาวด้วยตัวเธอเอง พี่พอก็แกล้งผมอยู่เรื่อย ว่าแต่ฝนเขาสบายดีหรือครับธนดลเอ่ยถามพี่ชายด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นอารยาสาวน้อยที่เขาหลงรักตั้งแต่แรกเห็นจนกระทั่งตัดสินใจวางแผนอันชั่วร้ายเพื่อที่จะได้ตัวเธอมา แต่สุดท้ายก็เปล่าประโยชน์ ถึงจะได้ร่างกายมาแต่หัวใจดวงนั้นเขาก็ไม่เคยได้ เขาก็สบายดีตอนนี้เป็นเลขาให้กับนายตระการวิรกิจอยู่ที่บริษัทวีพร้อม ครับชายหนุ่มพยักหน้าอย่างเข้าใจ พี่มีตำแหน่งอะไรให้ผมทำบ้างครับเอาแบบที่ผมสามารถเข้าไปเจอฝนเขาได้บ่อยๆนะครับ เอาจริงเหรอนายดลฉันว่านายคิดวิธีอื่นไม่ดีกว่าหรออีกอย่างฉันว่าอารยาไม่มีทางอภัยให้นายอย่างแน่นอน ขนาดเขามีลูกกับนายเขายังไม่สนใจที่จะบอกให้นายรู้เลย พอคิดถึงจุดนี้ธนภัทรก็รู้สึกลำบากใจไม่น้อย นี่ก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่เคยเล่าให้น้องชายฟัง ธนดลมีลูกสาวที่เกิดจากอารยาอีกหนึ่งคน ธนดลยืนนิ่งเหมือนถูกสาปกับคำพูดของพี่ชายเขาน่ะหรือมีลูกกับอารยา5 ปีที่เขาอยู่เมืองนอกทำไมพี่ชายถึงไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับเขา ทำไมพี่พอไม่บอกเรื่องที่ผมมีลูก ฉันไม่ต้องการให้นายทิ้งการเรียนแล้วกลับมาเมืองไทย จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากปิดบังนายหรอกเพราะฉันเองก็เพิ่งรู้มาว่าอารยามีลูกกับแกก็เมื่อ2 ปีที่แล้วเอง ตอนนั้นแกก็กำลังเรียนอยู่ฉันเลยไม่ได้บอก แล้วพี่คิดจะบอกผมเมื่อไหร่ แล้วตอนนี้ลูกสาวผมกี่ขวบแล้วชื่ออะไร น้ำเสียงที่ถามพี่ชายนั้นไม่ค่อยจะพอใจนักกับสิ่งที่พี่ชายปิดบังเขามาตลอด5 ปี แกก็น่าจะรู้ดีไม่ใช่เหรอนายดลว่าลูกสาวแกอายุเท่าไหร่ ธนภัทรเงยใบหน้าขึ้นมามองน้องชายก่อนจะส่ายหน้าไปมาอย่างอ่อนอกอ่อนใจ หากไม่เพราะความคิดโง่ๆของธนดลเหตุการณ์เช่นนี้คงไม่เกิด แล้วลูกสาวผมชื่ออะไรครับพี่พอล ธนดลรู้สึกตื่นเต้นไม่น้อย เขาไม่คิดเลยว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาจะได้รู้เรื่องที่น่ายินดีแบบนี้ เขารู้แล้วว่าจะใช้แผนการอะไร ในการทำให้อารยาติดกับดักที่เขาวางเอาไว้ ลูกสาวแกชื่อเด็กหญิงอภิสดา ชิระเวชชื่อเล่นน้องดาดา ทำไมพี่พอไม่บังคับให้ฝนเขาใช้นามสกุลพวกเรา น้ำเสียงที่เอ่ยถึงผู้หญิงที่เขาแอบหลงรักดูกร้าวขึ้นมาอย่างไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่หญิงสาวกระทำลงไป แล้วเพราะใครถึงได้เป็นแบบนี้แกไม่มีทางเข้าใกล้สองแม่ลูกนี้ได้ง่ายๆหรอกนายดล เคยทำอะไรเอาไว้คิดเสียบ้างไม่ใช่มาโวยวายว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ แกต่างหากที่เลวที่คิดแผนชั่วๆทำร้ายอารยาเขา ธนภัทรตำหนิน้องชายกลับเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต ส่วนแกก็ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นอีก4 วันทางวีพร้อมจะมาประชุมเรื่องการก่อสร้างโรงแรมแห่งใหม่ของไดมอนด์แลนด์ที่นี่อารยาก็น่าจะมาด้วยเพราะเจ้านายของเขาก็มา ครับผมขอรับผิดชอบโครงการนี้ได้หรือเปล่าพี่พอล รับรองครับว่าจะไม่ทำให้เสียงานอย่างแน่นอน และที่สำคัญผมจะทำให้ฝนกับลูกเข้ามาอยู่ในตระกูลไดมอนด์เลดให้เร็วที่สุด ธนดลยิ้มเหี้ยมๆกับแผนการของตัวเอง ธนภัทรได้แต่ส่ายหน้ากับความเห็นแก่ตัวของน้องชายไม่รู้เขามีน้องชายนิสัยแย่ๆแบบนี้ได้ยังไง หลายปีก่อนเขาเคยเจออารยา ตอนนั้นหล่อนยังดูห้าวตัดผมสั้นแถมยังดูเท่อีกต่างหาก ผ่านมาไม่กี่ปีหล่อนก็กลายมาเป็นผู้หญิงสวยคมปราดเปรียวจนน่าตกใจ ไม่หลงเหลือมาสาวทอมบอยเลย ให้ตายสิแบบนี้จะดีเหรอที่ปล่อยให้นายดลจัดการเรื่องนี้เอง ธนภัทรได้แต่คร่ำครวญอยู่ในใจกับปัญหาของน้องชาย จบตอนที่13